อย่าเข้ามา
โอ้โอ้ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่คนร้ายหรือเปล่าครับ
สู้
ใช่ค่ะ คนนี้แหละค่ะที่พยายามข่มขืนหนูเมื่อคืน
นวล นวล
คุณอา
ฉันเป็นเจ้าของเรือนไทยที่ลุงทิมโทรไปแจ้งความเด็กให้ปากคำเรียบร้อยไหมคะ
เรียบร้อยครับ
ป้าทัพพานวลกลับไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเมย์ดูทางนี้เอง
ค่ะ ค่ะ
คนร้ายเป็นใครคะคุณตำรวจ
เท่าที่สอบถามจากชาวบ้านแถวนี้เป็นพวกติดยาที่เพิ่งมารับจ้างขนผักแถวตลาดนี่แหละครับ พอเมายาได้ที่เลยมาดักซุ่มทำร้ายนวลครับ
ใช่ครับ พอผมลงมาจากเรือนเพราะได้ยินเสียงร้อง คนร้ายหันมาเห็นผมเข้าก็เลยตกใจวิ่งหนีแต่พลาดบาดเจ็บตกน้ำครับ
งั้นก็เป็นโชคดีของนวล ที่ลุงมาเจอเข้า
ครับถ้างั้นผมขอจัดการกับศพคนร้ายก่อนนะครับ
ค่ะ
อ่ะจัดการเลย
บอกความจริงเมย์มาเถอะค่ะ คนร้ายไม่ได้ตกใจเพราะกลัวลุงใช่ไหม
ใช่ครับ ผมจำเป็นต้องโกหกตำรวจ เพราะไม่อยากให้กลายเป็นเรื่องใหญ่โตและมีคนแห่มาที่เรือนของเราครับ
แล้วความจริงคืออะไรคะ คนร้ายตกใจอะไร
งูครับ งูที่ช่วยนวลไว้ไม่ให้ถูกทำร้าย
งู
นวลเอ้ย นวล โอ้เด็กคนนี้เว้ย ปล่อยให้ไปติวหนังสือที่ไรมันกลับดึกทุกทีเลยเว้ย ไปไหนของมันวะ เฮ้ย นวล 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 ฮะ
อย่าบอกนะว่า
ใช่ครับ คุณกลับมาแล้ว
แล้วลุงแน่ใจได้ยังไงคะว่าเป็นคุณ จำผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดครับ ผมจำดวงตาของคุณได้ผมมั่นใจครับว่าคุณกลับมาแล้ว
BUGABOO อินเตอร์